พี่หนุ่ยนานๆมาทีก็เลยชวนคุยกันยาวนะครับ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ
<laughs> เรียกว่าบังคับไหมฮะบังคับไม่ยอมไม่ยอมให้ไปไม่ยอมให้ไป
ไปไหนไม่ได้ หัวข้อของเราในวันนี้จะคุยเรื่องหนัง F วัน ที่ผ่านมา
อื
นัก
ม
อืม
แสดงหลักคือ Brad Pitt แล้ว
ครับ
อืม
เขาเป็นคนที่ใส่นาฬิกาดีๆเยอะมาก
อืม
อืม
วันนี้ก็เลยอยากจะหยิบมาสัก ห้าสิบ เรือนมาคุยกัน
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อน
สักวันสักสักสักสี่ห้าเรือนแล้วกัน
อืม
นะครับก็วันนี้ผมให้ ChatGPT เหมือนเดิมเพื่อนรักผมนะครับในการหาข้อมูลมาให้ เรามาไล่กันดีกว่าสักสี่ห้าเรือนผู้ส่วนมากเขาใส่เป็นปาเต็กเนาะ
อืม
ปาเต็กเยอะ
เยอะเยอะปาเต็กเยอะ
เยอะเยอะ
แล้วก็มีแบบ Breitling มีอ้ออีกรุ่นหนึ่งที่เขาใส่คือ วี ซี สองสอง หรือว่า
อ่า
อื ม
วัชลองแล้วก็มี iwc ด้วยในเรื่องล่าสุดใน F วัน นะครับ ก็เลยเราคุยถึง F วัน หน่อยไหมมีใครดูไหมฮะ
อ่ะคุยเอฟวันก่อนเลย
ดูดู F1 หรือว่าดูหนังเรื่องนี้
ดู F วัน
อ๋อผมไม่ได้ดู
ผมผมดู F วัน มานานมากดูมาเป็นสิบ
เหรอ
อืมโอ้โห
ปีแล้วดู แล้วก็เคยไปดูที่สนามมาประมาณสามสี่สนามหมายถึงว่าไปบินไปดู
มันดียังไงพี่มันมันสนุกยังไงบ้างครับ
ผมจะบอกว่า มันคือประสบการณ์ที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้ในโลกใบนี้ โดยเฉพาะในยุคนี้ยังโอเคมันจะมียุคหนึ่งที่หายไปคือเรื่องของเสียงนะในว่าเรื่องของเสียงอะ
มันมันมันอะไร
คือ คือเสียงมันแบบคือเฉพาะไอ้วันคันเดียวเนี่ยก็จะบ้าตายอยู่แล้วเสียงมันเนี่ยแต่พอตอน
มันคือเสียงมันจะบ้าตายคือมันฟินหรือว่ามันหนวกหู
คือมันดัง มันมันเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นความสุขที่เจ็บปวดอะคือมันเหมือนกับว่าเคยเราเคยโดนโดน
เหมือนคนซาดิสยังไงไม่รู้เนาะ
โดนโดนโดนนวดแผนไทยป่ะมันมันมันเจ็บนะแต่มันว่าโอ้มันสบายอะไรเงี้ยแต่
ไม่ไม่เคยไม่เคยรู้สึกสบายเลย ว่าเจ็บทำไมไม่เอา
ไม่เอาเลยคือ F วัน เนี่ยคือด้วยความที่เสียงมันดังมากๆ แต่ตอนที่มันเสียงมันเวอร์มากๆ คือตอนที่สมมติเราอยู่ grandstand เนี่ยแล้วมันแบบมันอยู่บน grid อะ
อ๋อมากันเป็น
บน grid แล้วที่เขากำลัง
ฝูงเลยใช่ไหม
Grandstand คือไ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 อที่ยืนดู
รอ ใช่ใช่ stand ที่ stand stand
อืม
สแตนตอนออกสตาร์ท
stand ตอนออกสตาร์ทที่มันอยู่จน
อ๋อ
grid สตาร์ทเนี่ยแล้วทุกคันแบบมันก็เป็นไฟแดงใช่ไหมมันก็จะแบบค่อยๆดับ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 แล้วก็พอเขียวปุ๊บก็วิ่งออกไปใช่ไหมพอตอนไฟแดงดับเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มเร่งเครื่องแล้วเหมือนกับเวลาเราจะออกจากไฟแดงมันก็โอ้โหแล้วยี่สิบสองคันมันเร่งพร้อมกันอ่ะ
อ๋อแข่ง
โอ้โห
เซตหนึ่งคือยี่สิบสองคัน
ใช่ใช่สิบเอ็ดทีมแล้วแล้วแต่นะแล้วแต่ปีแล้วแต่ปีอะไรเงี้ยบางทีบางทีก็เหลือสิบทีมบางทีก็สิบเอ็ดทีมแล้วก็เขาก็จะจอดอยู่ใน
ทีมละสองคัน
grid แล้วทุกคนก็เร่งก่อนที่จะออกตัวโหเสียงมันแบบ ไม่น่าจะเคยได้ยินที่ไหนในโลกนี้ที่เป็นอย่างนั้น ถ้าใครชอบเสียงเครื่องยนต์นะเสียงรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะ
อืม
ทีนี้ทำรถก็เลยชอบประมาณนั้นด้วย
ฟิน เออก็ชอบก็ชอบใช่
อืม
แล้วก็แต่ว่าแต่ถ้าเอาจริงๆนะ ดูที่บ้านดีกว่า หมายถึงว่าถ้าจะดูให้รู้เรื่องนะ
<laughs> โอ้พี่พี่เล่ามาซะไกลเลย
นั่นน่ะสิกำลังว่าจะตามไปอยู่แล้วสักงั้นแล้วมันลากกลับ
โอ้โหเมื่อกี้อยู่ๆพี่แบบ
ดูดิตัดอารมณ์เลยใช่ไหม
เออ
ผมว่า
ตัดอารมณ์
ช็อต feel ช็อต feel
มันเหมือนแบบเราเราดูบอลอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันตัดไฮไลท์ได้มันมีกล้องซูมให้เราดูอันนี้เรายืนอยู่แค่จุดเดียวนะ
ไม่ ใช่ใช่
เหมือนเหมือนกับล่าสุดผมไปดูผมไปดูไอ้ไอ้โอลิมปิก
คือเวลาเราไปดูสนาม เอ่อ
อ๋อเงียบเหงาเลยใช่ไหม
อ๋อพี่ไปใช่ไหม
สุดท้ายอยู่บ้านดู
เออ
คืออย่างสมมติเราอยู่ในสนามเนี่ยเราก็นั่งอยู่บน stand มันก็เป็นจุดเดียวต่อให้ซื้อ stand แพงแค่ไหนก็ตามมันก็จะเห็นรถมันฟิวฟิวผ่านไปอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ละ stand เขาก็จะมีจอยักษ์ๆให้เราดูเหมือนกับเรานั่งดูทีวีนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่ในสนามแต่ว่าสิ่งที่มันได้จริงๆเวลาเราไปในสนามเนี่ยคือบรรยากาศ
อ๋อ
Energy ทั้งหมดที่มันมีตั้งแต่ก่อนแข่งนะ ไม่ใช่เฉพาะในตอนแข่ง มันจะมีแบบมีขบวนพาเหรดมีการแข่งขันอะไรล่วงหน้า มีคนแต่งตัวสวยๆ เท่ๆ มีคนนู้นคนนี้ดารามามีมีแบบกิจกรรมมีของที่ระลึกอะไรอันนั้นอะผมว่ามันคือบรรยากาศผมว่าถ้าให้ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับแบบเวลาเราไปดูบอลในสนามอะ
อือฮึ
หรือว่าไปดูคอนเสิร์ต หรือเราไปดูคอนเสิร์ตเทียบกับเราไปดูใน
อืมเข้าใจ
YouTube อะไรอย่างเงี้ย feeling มันคืออย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราไม่มีทางเห็นภาพได้ได้ชัดเท่าดูทีวี แต่ว่าเราไปซึมซับเอา experience มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ใครยังไม่ได้ไปดูก็ผมว่ามันก็เป็นมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์หนึ่งที่ถ้าใครชอบรถนะ
อืม แพงไหมพี่
แพง
มาก
แพงแพงมาก
มาก
คือมันจะมีตั๋วที่ไม่ได้แพงเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว แต่ผมว่ามันก็ยังหลักหมื่นนะเอางี้ดีกว่า ตั๋วยืนอะไรเงี้ยตากแดดตากฝนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปแบบ พรีเมียมมากๆเงี้ยไปอยู่ใน paddock อะไรอย่างเงี้ยมี
Paddock แปลว่าอะไรครับ
มันจะเป็นแบบมันจะเป็น deck ขึ้นมาอยู่ชั้นสองส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงบริเวณ pit เดี๋ยวห้อง
เหมือนอยู่ในห้องวี ไอ พี
วี ไอพี
อ๋อ
มีอาหารกินตลอดเวลา free flow เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็เดินออกไปดูตรงนู้นเดี๋ยวก็เดินไปดูตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ access ได้ ได้แบบทุกๆ จุดในสนามนั้นก็หลายแสนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว้าวในไทยมีไหมครับ
ไม่มี แต่เขากำลังจะทำนะเขา
อืม
อืม
กำลังจะมี
แล้วที่บุรีรัมย์ล่ะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์เนี่ยถ้าอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าสนามยังไม่ได้ผ่านมาตรฐานของของ เอฟ วัน
อืมแต่ว่าที่ผมทราบมาก็คือ
อืม
รัฐบาลไทยพบโค้ชไป
อ่าใช่ตอนนี้ propose แล้ว
อ่าว่าจะขอให้มีเอฟ วัน ที่กรุงเทพ
ผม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 ไม่รู้นะคือ
แต่นั่นเขาจะแข่งแบบโมนาโคเปล่าคือวิ่งวิ่งใน
ใช่วิ่งในซิตี้ครับ
ในเมืองในเมืองแต่
ว้าว
ผมอะอยากให้มี เอฟ วัน ในไทย เพราะว่าทุกครั้งที่ผมไปดู เอฟ วัน เนี่ยผมจะรู้สึกว่า โอ้โห คนมันมา spend เงินมหาศาลไอ้เพราะค่าตั๋วอย่างที่บอกอะเพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งหัวหนึ่งเนี่ยที่มาเนี่ย แล้วเวลามาเนี่ยมันไม่ได้มาดู เอฟ วัน มันก็เที่ยวต่อด้วย กินไปช็อปคนหนึ่งเนี่ยจ่ายกัน spending กันเป็นแสนอะแล้วคนที่มามันคือมหาเศรษฐีทั้งโลกมันมันมากันนะ
อืม
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่า เอฟ วัน ควรจัดในประเทศไทยไหมอยากให้จัดนะ ต่อให้ผมไม่ได้ชอบรัฐบาลนี้เท่าไหร่ แต่ว่า แต่ว่าผมเห็นด้วยกับผมเห็นด้วยกับ
<laughs> ชอบชอบชอบ
เอฟ วัน ว่าควรจะจัด แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นกรุงเทพมันควรจะเป็นแบบ ผมรู้สึกว่าภูเก็ตอะเหมาะ เพราะ เอฟ วัน มันคือ luxury
อืม
อย่างโมนาโคหรืออะไรพวกเนี้ยมันคือ
อืม
luxury มันคือ luxury destination เพราะเวลาคนมาดูหลาย ๆ หมื่นคนเนี่ยเขาต้องการโรงแรม แล้วโรงแรมที่เป็น
อืม
luxury มันภูเก็ตมันมัน
อ่า
มัน
มันเต็มอยู่แล้ว
จริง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 
เยอะมันเยอะ
แล้วพื้นที่ว่างๆในภูเก็ตมีอีกเยอะพื้นที่ที่เคยเป็นเหมืองเก่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ไปกวนชาวบ้านชาวช่องเพราะเสียงมันดังมากมันไม่ใช่ว่าต้องยอมรับทุกคนไม่ได้ชอบไง
อืม
อืม
พวก
อืม
พวก street circuit ที่จัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่เมลเบิร์นหรือว่าเนี่ยอย่างอย่างที่โมนาโคอย่างเงี้ยหรือว่าสิงคโปร์อย่างเงี้ย
อืมสิงคโปร์ ก็
มันมัน require พอสมควรเพราะมันต้องเปลี่ยนถนนให้กลายเป็นสนามแข่งภายในไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการรื้อคืนอะไรคืน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำที่ภูเก็ตได้ผมว่าคือเขาสามารถที่จะแบบ พักผ่อนต่อได้เลยเพราะมีที่ท่องเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจ ก็ดีนะ
ก็ดีก็ดีเพราะว่าที่นู่น
ผมว่าอืม
ก็
มันก็เป็น destination สำหรับเที่ยวอยู่
ใช่แล้วมันเป็น
อืม
luxury destination ด้วยนะ
นายกโทรมาพี่เขาบอกว่าเมื่อกี้พูดถึงล้อเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเอา เมื่อกี้พูด <laughs> ขออนุญาตไปรับก่อนคุยต่อไปเลย
นายกตอนนี้ชื่อภูมิธรรมนะฮะ
<laughs> อันนี้คุยต่อไม่ได้เพราะว่ายังติดมาอยู่นะครับนายกว่าไงบ้างครับสรุปว่าอนุมัติ เอฟ วัน ไหมครับ แต่นายกคนไหนตอนนี้
ทาง นั่นน่ะดิประเด็นคือเราจะขอ
ตอนนี้ยังไม่มีนายกนะครับงงไปหมด
เฮ้ยเราเราเราขอนายกคุณเซนแทนได้ไหมฮะ
ทำนั่นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ คุณเซนก็ไม่ได้เป็นนายกนะ
อ๋อ เออไม่ใช่แล้วดิเออใช่ใช่
เออน้องลูกเขาอ่ะ มาคุยกันต่อดีกว่านะครับก็เมื่อกี้เรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ
ครับ
อืม
Brad Pitt ใส่ Nautilus ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ผมว่ามันก็ standard ไม่ได้
โอเค
อืม
ว้าวอะไรมากเพราะผมว่าทุกคนก็แบบเห็นกันบ่อยๆกันอยู่แล้วนะครับหน้าน้ำเงินอีกรุ่นหนึ่งคือ Nautilus สามแปดศูนย์ศูนย์
อื
โอเคจัมโบ้
ม
เออ สามแปดศูนย์ศูนย์ไม่ใช่จัมโบ้นะ
มันเป็นจัมโบ้ยุคนั้นไง
อ่ะ
อืม
อันนั้นมันสามเจ็ดศูนย์ศูนย์
อ้าวเหรอ
ใช่
โอเค
สามแปดศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์ศูนย์คือรุ่นที่ผมมีคือ
ใช่สามเจ็ดใหญ่กว่าสามแปดคือรุ่นพัด
อ่
รุ่นไซส์
รุ่นเล็ก
า
สามสามสิบห้ามิลประมาณนั้น
รุ่นเล็ก
โอเค
ที่เขามีสามแปดศูนย์ศูนย์ด้วยเหรอ
นั่นดิผมก็งงแต่เขาขึ้นมานะเขาอาจจะ
แต่ผมว่าเขาซื้อในยุคนั้น
อาจ
เขาน่าจะซื้อตั้งแต่ยุคนั้นเลยยุคที่
อืมซื้อยุคแรกๆใช่ไหม
หรือ ChatGPT มันมั่วก็ได้พี่
มันออกเลย
อ่านั้นเราข้ามไป
เราอย่าไปเชื่อมากเราจะข้ามไปอันนี้น่าสนใจเพราะว่าคือสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นจัมโบ้อย่างที่พี่หนุ่ยบอก
อ่า
อันนี้เขาใส่เป็นหน้า tropical ด้วย
โอ
อ๋อโอ้โหโหดจัด
เนาะ
้
น้องผมว่าอันเนี้ยดีมากคือ
โอ้โห
โดยปกติเราจะคุ้นเคยกับคำว่า Nautilus ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันจะไซส์สี่สิบมิลเนาะถ้าเกิดเป็นรุ่น
อืม
อืม
เก่าๆหน่อยแบบสามแปดศูนย์ศูนย์ก็จะมันสามสิบเจ็ดถ้าเกิดรวม crown guard ห้าแปดศูนย์ศูนย์ก็จะเป็นแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะเป็นใหญ่กว่าสามแปดศูนย์ขึ้นมามิลนึงแต่พอมันเป็น
อืม
จัมโบ้เนี่ยมันจะเป็นสี่สิบสองมิลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะประมาณนั้น
อืม คือ
ใช่เหรอ
ใช่จัมโบ้มันสี่สิบสอง
สี่สองเหรอ
สี่สิบสอง
สี่สิบไหมสี่สองเลยเหรอ
สี่สิบเหรอ
ถ้าเกิดผมจำว่าสี่สิบสองถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะมันคือสี่สิบสองมิล
โหนี่ไม่แล้วหน้าสีมันเป็น copper แล้วนี่คือนี่คือ
ใช่
ปกติมันไม่ลอกนะ
ปัจจุบันเขานะ ปัจจุบันของเขานะ
ใช่ใช่อันนี้มันเพิ่งลงมา
อันนี้คืออันนี้แสดงว่าเขาเพิ่งซื้อไม่นานนะเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเขาไม่มีไม่เคยเห็นเขาใส่
ใช่ ใช่อ่ะฝาก ChatGPT พี่หนุ่ยเปิดหน่อยนะฮะเพราะว่าอันนี้ผม search
สามแปดศูนย์ศูนย์หรือสาม
สามแปดศูนย์ศูนย์เหรอ
ประมาณสามเจ็ดศูนย์ศูนย์
อ๋อสามเจ็ดศูนย์ศูนย์
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
ที่เป็นจัมโบ้ว่ามันกี่มิล
ผมว่ามันไซส์มันเท่ากับปัจจุบันนี่แหละประมาณสี่สิบ
ผมจำได้ว่ามันใหญ่กว่านิดนึง
เหรอ อ่าไหนลองดูซิ
เดี๋ยวระหว่างผมหาเดี๋ยวให้สี่สิบสองจริงๆด้วย
นี่เออ
อืม
อืม
รวมรวม crown guard นะ
รวมข่าวกาด
อืมอ๋อเป็นจัมโบ้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็จะเป็นไซส์ประมาณนั้นซึ่งณยุคนั้นที่เขาออกมาก็ก็คนก็คิดเนาะสมัยนั้นนะพวก เอ พี
อืมใช่ใช่ใช่
Royal ก็มีจัมโบ้สามสิบเก้ามิลอะไรแบบเนี้ย
เป็นห้าสองศูนย์สองใช่ไหม
อืม
ผมผมขอ ออก side story นิดนึงถาม
ได้
อืม
พี่เล็กคือนาฬิกาที่มันเคยสวยมาอยู่แล้วอะด้วย sizing ของมันอย่างเงี้ยสามห้าสามหกแล้วอยู่ๆมันไปทำจัมโบ้หรือเรือนใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมเข้าใจแหละว่าทำสำหรับให้กับฝรั่งใส่ข้อมือใหญ่
อืม
แต่ในทัศนคติของพี่เล็กคนสะสมนาฬิการู้สึกไงครับอยู่ๆมันเหมือนถ่ายเอกสารขยายไซส์
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าบางตัวนี่ดูไม่ได้เลย
อืม
อืม
คือมันไม่สวยเลยเพราะเขาไม่ได้ออกแบบใหม่
อ่า
แต่บางตัว
คือเขาใช้เครื่องเดิมแล้วก็มาขยายเคสเอา
เหมือนเหมือนแบบเหมือนซูมเหมือนซูมให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่มัน ให้มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าเนื่องจากว่าการจัดวางพอมันใหญ่ขึ้นแล้วเนื้อที่มันกว้างขึ้นมันไม่สวยเท่าเดิม
อืมพอพอชั่นมันมันไม่ดี
อย่างอย่างเช่นเดโทนารุ่นเก่า
อืม
อ่าอันนี้นิดน่าจะมีความรู้สึกเหมือนกับผมเดโทนารุ่นเก่าเนี่ยไอไอวงเนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม วงกลม ใช่ใช่
มันดูแล้วมันความรู้สึกมันแบบแบบหนึ่งมันรู้สึกว่ามันมันกำลังดี
พอดี
ใช่
พอมันขยายใหญ่ขึ้นมามันก็สวยแต่ว่ามันสวยสู้ตัวเก่าไม่ได้
อืมมันเปลี่ยนไป
อื ม
อืม
งั้นต้องซื้ออย่างนั้นต้องซื้อตัวใหม่ล่าสุดเขากลับไปทำแบบเซนิตแล้ว
ความรู้สึกผมจะอย่างนี้ <laughs> เขาทำไหม
ทำเขาทำใช่เพราะพวกพวก
ทำจริงเหรอ
marker กลับไปเป็นเป็น marker ยาวแล้ว
marker ยาว
แล้วก็ทำขอบ bezel เล็กลงเลยแบบเนี้ยให้มันให้
อืม
feel เหมือนแบบเป็นยุค Zenith ละ
กลับไปเหมือนยุคเก่ามากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้เหมือน
ใช่
มันมันเนื่องจากตัวเครื่องมันไม่ได้
ตัววินเทจอยู่ดีแหละ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ไม่สามารถทำได้
แล้วไซส์มันก็ยังใหญ่อยู่ตัว
อืม
ใช่
ตัวเก่าๆมันไซส์มันเล็ก
แต่ผมว่ามันจริงแล้วหลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าตัวเครื่องเนี่ยมันใช้เครื่องเดิม เช่นอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆจากสามเก้าหนึ่งเก้ามั้ง Patek Calatrava มั้งแล้วพอเป็นห้าหนึ่งหนึ่งเก้าถ้าเกิดผมจำรหัสไม่ผิดนะมันสามสามกลายเป็นสามหกแต่ว่ามันใช้เครื่องเนี่ย
อืม ใช้เครื่องเดิม
เดิม แล้วก็เลยทำให้ space ใช่
ก็ปัญหามันคือเครื่องเดิมนี่แหละครับพอปัญหามันเครื่องมันตัวเครื่องมันเล็กเท่าเดิมใช่ไหมพอ
ใช่
diameter ของเครื่องมันเล็กเท่าเดิมพอมีคุณไปขยายมันใหญ่ขึ้นเนี่ย proportion มันเปลี่ยนไง
อืม
อืม
ซึ่ง proportion ที่เปลี่ยนเนี่ยถ้าเขามีการใส่อะไรลงไปอีกนิดหน่อยมันอาจจะโอเค
โอเค
แต่ถ้าแบบ
ล้วนๆเหมือน
ใส่ลง
อย่าง
เดิม
ไปเลยอ่ะ
นี้ล้วนๆเลยมันก็ไม่ไหว
ใช่
แต่มันก็มีหลายแบรนด์ที่ทำแบบนี้แม้กระทั่ง
ใช่
Patek เองก็ทำ
ใช่
ใช่ใช่
นี่ไง
ก็ขยาย
ใช่
เมื่อกี้บอกคลาทว่าใช่
ไซส์ขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าอย่างเอ่อ Rolex เองก็ขยายทีละหนึ่งมิล
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ตัวกลุ่มสปอร์ตเขาขยายที่ละหนึ่งมิลสองมิล
มิล
แต่ผมว่าสุดท้ายมันจะวนกลับมาเนาะอย่างอย่างหลายๆรุ่นก็วนกลับมาเป็นไซส์เล็กลงอย่างเช่นใน
อะไรอย่างเงี้ยอยู่เงี้ย ไซส์เล็กลง
F1 เนาะ
อืม
IWC ตัว Ingenieur หรือ Engineer เนี่ยก็วนกลับมาไซส์สามสิบห้ามิล
อืม อืม
ซึ่งก่อนเนี้ยผมยังฝากพี่นิดหาเลยผมอยากได้สามสิบสี่มิลตัววินเทจเพราะว่า proportion มันดีมาก
ใช่
แล้วหลังเขาทำแบบสามสิบเก้า สี่สิบนะ
ใส่ไม่ได้เลยตัวตัวยุคประมาณยุคแบบเนี่ยเก้าสิบ
ใหญ่มันใหญ่
สองพันเนี่ยใหญ่มากใหญ่ไม่พอหนาด้วยหนามากแต่ตัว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 เก่าเนี่ยผมจะบอกว่ามันใส่
ใช่
feeling คล้ายกับ Parmigiani เลยนะ
อืม
คือข้อมันเล็กละเอียดแล้วใส่แล้วมันแบบด้วยความที่ไซส์มันเล็กอะมันใส่แล้วบางด้วย
เป็นเจโรเจนต้าออกแบบก็เลย
ใช่
ใช่
แบบให้ feel ใส่สบาย
เจอตา ใช่ใส่สบายจริงๆแล้วแล้ว
อืม
Ingenieur เนี่ยถ้าเทียบกับ Giordana อื่นๆอย่างเช่น Royal Oak หรือว่า Nautilus เนี่ย Ingenieur มันมีความเป็น Ingenieur จริงๆอะคือมันแบบมันไม่มีอะไรที่แบบวิลิศมาหราใช่ไหม
ใช่ ใช่มันค่อนข้าง simple
ดูอะไรแบบเรียบๆง่ายๆ simple Bauhaus อะไรเงี้ย
แล้วก็สายก็มีความพิเศษมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม นะก็เลยรู้สึกว่า
อ่ะเราพูดถึงปัจจุบันใช่ไหมตัวปัจจุบัน
ปัจจุบันอืม ก็ผมว่าเทรนด์มันก็เริ่มกลับมาอย่างที่พี่หนุ่ยบอกนะว่าเมื่อก่อนนาฬิกามันเล็กแล้วมันกลายเป็นใหญ่แล้วเมื่อกลับวันหนึงมันก็กลับมาเป็นเล็กอีกอะไรเงี้ย
ๆกลับมาเล็กอีกแล้ว
อืม
ผมว่าเทรนด์มันก็น่าจะมาเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันสามารถใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะ IWC ก็น่าจะเป็น Ingenieur แหละหรือ Engineer ใช่ใช่ใช่
อืมที่ Brad Pitt ใส่ในหนังใช่ไหม
ใช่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 ใส่ใส่ทั้งเรื่องเลยครับก็เป็น
ไหมผมก็ยังไม่ได้ดู
อืม
เอ่อหน้าปัดสีเขียว marker สีทอง
อืม
ไซส์ใหญ่เนาะสี่สิบ
ไซส์ไซส์ใหญ่เพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่ใช่ไหมก็ไซส์
น่าสี่สิบ
อืม
ใหญ่
อืม
ก็ถือว่าเป็นออกหลายฉากมาก
ซึ่งซึ่งก็เลยทำให้กลับมาอยู่ในกระแสกันอีกรอบจริงๆ
เป็น ใช่
IWC เนี่ยเขาเขา launch ตัวนี้ออกมาได้สักปีปีหนึ่งแล้วมั้ยปีสองปีใช่ไหม
โอ้ นะ ปีสองปีแล้วครับ
ผมว่านานแล้วแหละประมาณหนึ่งอ่ะอืม
ปีสองปีแล้วตัวเนี้ยแล้วก็เขาก็พยายามชู Gerald Genta นะเท่าที่เท่าที่เห็นตอนที่ launch ออกมาว่านี่คือเป็นเหมือนอีกหนึ่งในมรดกของ Gerald Genta ซึ่ง คนทั่วๆไปอาจจะไม่รู้จักเขารู้จักแต่ Nautilus รู้จักแต่ Royal Oak อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะยังแบบ
อืม
มันอาจจะยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังเออยังไม่ได้ปลูกขนาดนั้นแต่ผมแต่ผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะช่วยได้ได้เยอะเนาะ
ปลุกกระแสขนาดนั้น อืม เขาบอกว่าหนังดีมากเลยใช่ไหมพี่หนุ่ยพี่
ได้เยอะสำหรับไอ
อืม
หนุ่ยได้ดูแล้วใช่ไหม
หนังดีครับหนังดีมากผมผมก็ไปดูมาแล้วลูกๆก็ไปดูกันทุกคน
อืมผมก็ยังว่ะยังไม่มีเวลา
ภรรยาก็ไปดู สนุกมาก
อ๋อ
ไปดูเลย
สนุกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ผมก็ยังไม่ได้ดู
ต้องไปต้องไปต้องไป
อืม
สนุกคุ้มค่าครับหนังเกือบสามชั่วโมง
โอ้โ
ว้าว
แต่ว่าตื่นเต้น
หแต่ว่าสนุก
ยัง
คนที่ไม่เคยดูฟอร์มูล่าวัน
ก็ดูได้ใช่ไหม
ไปดูเสร็จปุ๊บ
อยาก
จะอยากดูฟอร์มูล่าวัน
อ๋อเหรออ๋อ
นี่ไง ชวนไปกันกับพี่นิดไปกัน
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครอยากดู
จริง
Formula One นะ อย่างแรกที่อยากให้ไปดูเลยคือซีรีส์ใน Netflix
ๆอ่า
อืม
ที่ชื่อ Drive to Survive โหเป็นซีรีส์ที่สนุก คือคือถ้าคนไม่รู้อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันก็เป็นเรื่องของคนใน เอฟ วัน เลยมันไม่แต่ว่าในความเป็นหนังนะในความเป็นหนังเนี่ยเป็นเป็นการหนังที่ทำสนุกมาก ต่อให้เราไม่รู้จัก เอฟ วัน เลย หรือเราไม่ได้สนใจเรื่องการแข่งขันนะมันก็ทำให้เห็นหลาย ๆ อย่างทั้งเรื่องนักขับ ทั้งเรื่อง business ด้วยนะ ทั้งเรื่อง strategy ของแต่ละทีมการแข่งขันอะไรเงี้ยเพราะว่าให้ไปดู
อืม
Drive to Survive แล้วเราจะยิ่งอิน เพราะเราจะยิ่งรู้จักนักขับมากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้เรามีนักขับที่เป็นคนไทยด้วยนะ
อืม อ่า
อเล็กซ์อัลบอนนะครับอยู่ทีมวิลเลียมส์
เขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมพี่
เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
เขาเป็นลูกครึ่ง
แฟนเขาสวยมากนะผมจำไม่
ใช่
อ่า
ผิด
<laughs> ทำไมจำอะไรแบบเนี้ย
อันนี้รู้จักรู้จักเพราะเพราะอันนี้เลยใช่ไหม
เห็นภรรยาเขามาเที่ยวเมืองไทย
อ่าใช่อเล็กซ์อัล
อ๋อ
แล้วแล้วทำไมคุณไปส่องภรรยาเขาล่ะ
บอน
อ๋อผมไม่ส่องผู้ชายอยู่แล้วพี่
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจน
อเล็กซ์อัลบอนเนี่ยเขาก็เป็นแบบนักแข่งไทยที่แบบ แล้วจริงๆเนี่ยในในวงการฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะชื่นชมว่าเป็นคนที่เก่งด้วยนะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเป็นเส้นสายหรือเปล่าเขาเคยอยู่ทีมเรดบูลด้วย แล้วก็ตอนนี้อยู่ทีมวิลเลียมส์แล้วก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะกลับไปที่เรดบูลอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งคนก็ลุ้น
มันเป็นการซื้อตัวกันเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่มีมีใช่แล้วแล้วฟอร์มูล่าวันเนี่ย
เหมือนซื้อตัวนักบอลอย่างเงี้ยเหรอว้าว
<coughs> เรื่องทีมมีผลค่อนข้างเยอะเพราะว่าคือรถอ่ะมันมีผลนักแข่งเนี่ยเอาจริงบางคนเนี่ยฝีมือมันพอกันมากแต่พอไปอยู่ในทีมที่เก่งกว่าไม่เท่ากันเนี่ยมันมันต่างกันเยอะมากอเล็กซ์อัลบอนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเขาได้ย้ายไปอยู่ไอ้ที่ที่เรดบูลอีกรอบหนึ่งนะเขาเคยอยู่เรดบูลอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเขาได้กลับไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าผลงานก็น่าจะดีขึ้น ปีนี้ปีนี้ผลงานก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าใครอยากดู F วัน ดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบ
อืม
เฮ้ยเริ่มเริ่มสนใจ F วัน มากขึ้นเนี่ยให้ไล่ดูจากเนี่ย Drive to Survive ก่อน
ครับ
ซีรีส์แล้วก็ตามตามเชียร์อเล็กซ์อัลบอนเพราะว่าเป็นเด็กไทยที่ เขาเป็นคนน่ารักด้วยนะ เพื่อนๆจะชอบเขามากเพื่อนๆในหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ผมนะ <laughs> เพื่อนๆในทีมเป็นที่เป็นนักขับด้วยกันเนี่ยเขาจะชอบอเล็กซ์อัลบอนเพราะเป็นเขายังมีความเป็นคนไทยอยู่เยอะมากอ่ะเป็นคนอ่อนน้อมนอบน้อมสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้เราแบบอยากเขาเรียกว่าอะไรนะอยากดู
อืม
F วัน แล้วก็ดู F วัน ได้ได้ได้สนุกมากขึ้น
ไปตามเขาจะได้เห็นแฟนเขา
<laughs> อ่ะต่อเมื่อกี้ถึงไหนอ่ะเข้ามาดูเนี่ย
ครับผม วัชลองสองสองสองทู
อ๋อวัชรองสองสอง
โอ้โห
ทูเป็นรุ่นที่ผมว่าสวยมากนะ
สวยสวยสวย
อันนี้เรียกว่าปลุกตำนานสำเร็จ
แล้ว ใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่
คือสองสองสองเป็นรุ่นที่เป็น integrate เหมือนกัน
อุยโทษ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ออกแบบโดยเจอเจนต้าเนาะณยุคนั้นแล้วยุควินเทจเนี่ยมันจะมีแบบสามสิบสี่มิลแล้วก็สามสิบเจ็ดมิลซึ่งสามสิบสี่ใส่ดีมากให้
อืม
feel เหมือน Ingenieur เลย
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าพอเป็นสามสิบเจ็ดผมว่ามันใหญ่ตอนนี้เขาเขาเขากลับมา launch อีกรอบหนึ่ง
ใช่ กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว
มันใหญ่มากเลยสามสิบเจ็ดมิล
ผม ผมเห็นไอ้ตัวสองสองสองนี่ผมกลับไม่ค่อยรู้สึกว่ามันสวยสักเท่าไหร่
ที่ต้องไปลองสามสิบสี่มิล
เพราะว่าถ้ามันกลับไปสามสิบสี่มิล
ไม่ใน
ใช่
มันอาจจะดี
ตอนนี้มันทำมาแล้ว
ใช่
ขึ้นมา
มันทำ
ตอนนี้
ไม่ไม่
สามสี่
มันทำมาแล้ว
อ๋อทำแล้วเหรอ
ทำไม่ใช่เหรอ
ทำปะ
สามเจ็ด
ทำยังไง
เราทำสามเจ็ด
สามเจ็ด
อ๋อสามเจ็ด
สามเจ็ด
เพราะผมที่ผมได้ลองคือ
เหรอ
แต่ว่าผมจำได้
สามเจ็ด
อ๋อ
ว่าตัวเก่าที่เป็นตัววินเทจอะเครื่องมันเป็นเครื่องควอตนี่
ไม่ครับ auto
ใช่ปะไม่ใช่ไหมเป็น auto เหมือน
มีมี auto
มันมันอาจจะมีความน้องผมไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าเป็น auto
มีมีมีผมว่ามี auto ด้วย
เป็นสามสี่ สามเจ็ดแต่ว่าทำออกมาแค่หลักไม่กี่ร้อยเรือนถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ผมก็เคยมีโอกาสลองสวยมากสามสี่คือใส่สบายมาก
อืม
ที่เป็น yellow gold เหรอหรือว่า
ผมลองที่เป็น two-tone นะผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดนะผมผมยืมรุ่นพี่ชื่อพี่พี่ของเออแล้วก็พอยุคนี้พอสายเป็น
two-tone อืม
integrate แล้วพอเป็นสามเจ็ดอ่ะมันกว้าง
อืมมันกลาง
อืม
มันกลางผมใส่ไม่ได้ใหญ่
มันกลาง
ใช่ผมใส่แล้วก็รู้สึกว่ามัน
มาก อืม
อืมมันกลางเกิน
อยู่ในตู้มันสวย
เนี่ย
ขึ้นข้อแล้วมันไม่สวย
อืมคือเราไม่จะ
Brad Pitt ใส่ยังใหญ่เลย
โอ้ ประหยัดเงินเลย
ประหยัดเงิน
โอ้ใหญ่ใหญ่จริงนี่ขนาด Brad Pitt ใส่ยัง
เนี่ยพี่ดู Brad Pitt ใส่ยังใหญ่เลย
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ
เต็มข้อขนาดนี้เลยอะ
เออใส่ใส่ไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไม่ไหว
ก็หวังว่าเขาจะทำไซส์มันเล็กลงแต่ resale นะนี้ราคาแพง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 ขึ้นนะแพง
แพงแพง
อืม
เกินป้ายนะเนี่ยอันนี้เขาใส่วินเทจ
เออพวกตัวเนี้ยตรงเนี้ยใส่ได้
อ่าตัววินเทจสวย
อืม
แล้ว Brad Pitt นี่ชอบแนว Gerald Genta นะเนี่ย
ผมว่าเขาชอบนาฬิกาเยอะมากนะ
นี่จริงๆทั้ง
จริง
Nautilus ทั้ง Ingenieur แล้วก็ทั้งสองสองเนี่ยก็คือ
ๆเออ integrated หมดเลย
หมดเลยเออ integrated
อืม
แล้วทำไมเขาไม่ไป
หมดเลย
Parmigiani บ้างอะ
เนาะราคาเราจะได้ขึ้นบ้างเนาะ
เขาอาจจะ
เออ
เขาอาจจะดูอยู่ก็ได้นะ
ใช่ไหม เออมี
เออ
Breitling ด้วย
อ
อ่า
อย่างอย่างอ่ย่างอย่าง
า
Breitling ที่ผมไม่ค่อยมีความรู้พี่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 เล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเนี่ยสองสามเรื่องเนี้ย
ไบลี่เขาเป็นสปอนเซอร์เปล่า ใช่ไหมผมว่าเขาน่าจะเป็นสปอนเซอร์ป่ะ
คือ Breitling เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ดีมากในอดีตเป็น
คุ้นคุ้น
แล้ว
อืม
นาฬิกานักบิน
ปัจจุบันอ่ะ
พวก Navitimer ใช่ไหมพี่
ปัจจุบันเนี่ยพอเขา มันไม่สวยเลยอ่ะ
เออมันใหญ่
อ่า
พอมันจับมาขยายจับมาหนาโอ้โหมันไม่เสิร์ฟไม่สวยเลยตัว
หนาด้วย
อืม
วินเทจเขาผมว่า Breitling สวยเยอะเลย
ตัว Navitimer อะค่อนข้างเป็น iconic พอสมควรนะตัว
อืม
ใช่ใช่
ที่เป็นจับเวลาของเขาอะ
โอ้โหมีหลายแบบ
ใช่
เออแต่มันเยอะ
มากเลย
อืม
เออหรือว่ามันเยอะเกินไป
มันมันมัน
เป็นไปได้ไหม หมายถึงว่า
เยอะใช่แต่ว่าเขาคงสู้โอเมก้าสปีดมาสเตอร์ไม่ได้มั้ง
Speedmaster นี่แบบโอ้
ขอขอขบเบาๆพี่
ไม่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 ต้องเบาๆคมแรงๆก็ไม่ได้
แต่เขาเขาเลิกทำ limited แล้วใช่ไหมพี่เขาไม่ค่อยทำ
ตอนนี้ไม่มี limited แล้วครับ
เออดีละมันเยอะเกินไปอ่ะเออมัน
ดี
ก็พี่เล็กบอกคลิปที่แล้วไง
เยอะเกินไป
limited กี่เรือนนะพี่
อืม
หมื่นเก้าพันเรือน
เขาเขาสูงสุดที่ผมผมจำได้คือ
ผม
หมื่นหกพันเก้าร้อย เหรียญ
เออใช่ไหมเออโอ้โหเยอะมาก
อ๋อ
หมื่น
limited
เออ
หมื่นกว่าน่า
นะ
limited
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม
เป็น
ไม่ใช่
อืม
limited ที่มีเยอะกว่า
ตัว
ธรรมดา
ตัว
ธรรมดา
ตัวเรานะ
ธรรมดา ยังไงนะ
เฮ้ยแต่ผมว่า Brad Pitt เขามีความ feel แบบชอบวินเทจเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
ใช่ใช่
ผมว่าเขาชอบวินเทจมากกว่า
เนี่ย เนี่ย
อ๋อมีมีมี
โอ้ย
เขาใส่
Cartier ด้วยเออ
แทง โอ
Cartier Tank
้ Cartier Tank ตัวนี้โหด
อืม
ที่
มาก
ที่ที่เป็น jumping hour ครับอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไหมครับ
อย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ
ตัวนี้ต้อง วี วี ไอพี
อ่ะ
อันนี้จี
ซื้อ
เอ็ม ทีอันนี้ไม่อันนี้
จี เอ็ม ทีปกติอันนี้ไม่ได้ว้าวอะไรแต่อย่างเงี้ยใส่
อันนี้ไม่มีอะไร เดโทนาใช่ใช่
Daytona Zenith อย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เออ
แสดงว่าเป็นคอนาฬิกาเหมือนกันฮะ
อืม
เนาะ
มี
อืม
ผมว่า
แต่ตัวตัว
อืม
iconic ทั้งนั้นเลย
อย่าง
เออเนาะนี่ iconic หมดเลยเนาะ
อย่าง Zenith เนี่ยผมว่าก็ตัว Daytona Zenith ก็น่าสนใจ
ใช่
ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละก็ถ้าใครสนใจไปดูย้อนดูในช่องได้ผมว่ามันเป็นรุ่นที่แบบมันออกมาได้แบบ
มันพอดีที่สุดอะ
มันใส่ เออมันมันดีคือผมเคยลองใส่เทียบกันสุดท้ายแล้วผมชอบตัว
มันดูพอดี
Zenith มากกว่าเพราะว่าสายมันสายมันห่วยกว่า คือพี่ไม่คือ
แปลว่าอะไรวะ
สายมันบาง
คือ
มันเบา
กว่า
มัน
เออเออเออ
มันเบา
เบามันใส่
เออเออ
กว่า
มันเบา
สบาย
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
มันเบา
มันดูวินเทจอะเออ
เออเพราะว่าสายรุ่นใหม่อ่ะมันด้วยความที่มันแบบมัน
มันบึกขึ้น
มันต้องทำให้ solid ทุกอย่างนะ
เออมันมัน solid เกินอ่ะมันเลยแบบใส่แล้วแบบมันไม่ค่อยพริ้วเท่าไหร่
เต็มไปหมดเลย
นี่นี่คือปัญหาของจริงๆปัญหาของนาฬิกาวินเทจเนี่ยที่บางทีราคามันสูงเนี่ยที่ผมไม่ค่อยซื้อเนี่ยก็เพราะว่า คือจริงๆสมัยก่อนมันไม่ได้แพงมากขนาดนี้แล้วมันคุณภาพบางทีมันก็ไม่ค่อยดีมันบางๆบางทีสายมันก็ย้วย
อืม อืมอืม ใช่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 
สายมันก็เสีย หรือว่าตัวถังบางทีมันก็เป็นรูมันผุอะไร
อืม
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยนะ
อืมอ่ะปิดท้ายสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ Ellipse สามเจ็ดสี่แปดโอ้โหผมผมโคตรชอบคนที่แบบใส่รุ่นนี้เลยอ่ะคือแบบผมรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่มี
อื ม
taste มาก
คือ Patek Patek Golden Philip ก็ไอ้ Golden Ellipse เนี่ยมันเป็นแบบ คือเรารู้ใช่ไหมว่าใครยังไม่รู้เนี่ยเขาออกแบบมาจาก Golden Ratio
อืม
ก็คือหลักสัดส่วนทองใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ที่มันอยู่ในธรรมชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเรามอง Golden Ellipse เนี่ย
แบบหุ่นนาฬิกาทราย
อันนี้อันนี้น่าเป็นสัดส่วนใช่ไหมพี่เล็กเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัดส่วน สัดส่วนทองพูดถึงสัดส่วนทอง
มันจะมามายุ่งอะไรกับผมตลอดเวลา
คือมันมันเลยทำให้เวลาเรามอง Patek Philippe เรือนเนี้ยเวลามันอยู่ข้อมือเนี่ย มันเลยจะดูแบบออร์แกนิกมากๆ ดูกลมกลืนไปกับทุกอย่าง เพราะว่าร่างกายเรามันก็เป็นออร์แกนิกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแบบมันไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนกับบางเรือนซึ่งทำให้มันโดดเด่น แต่ Golden Ellipse เนี่ยใส่แล้วมันจะกลืนไปกับข้อมือ เออ มันจะเป็น feeling แบบนั้นเหมือนว่าให้มันกลมกลืนไปกับข้อมือของเราซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้
สายถักของมันเองอ่ะมันทำยากมากเราถ้าเกิดใครจะซื้อวินเทจเนี่ยไอ้สายเนี่ยบางทีพอมันตัดออกไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช้ไม่ได้เลย
มันถ้าเกิดข้อเรา
มันต่อไม่ได้ครับ
ต่อไม่ได้แล้วใช่ต้องเลเซอร์ออกเท่านั้น
มันต่อไม่ได้แล้ว เอออะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นข้อเสียแต่รุ่นใหม่ๆมันน่าจะได้แล้วป่ะพี่มันมันเอาเข้าเอาออกได้ปะ
ไม่ ยากไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็อ๋อหมายถึงรุ่นใหม่ๆใช่ไหมรุ่นใหม่ๆน่าจะได้แต่รุ่นเก่าไม่ได้รุ่นเก่ายังไงก็คือ
ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม รุ่นใหม่ๆผมผมผมไม่แน่ใจ
ต้องช่าง
ใส่แล้วใส่เลยอ่ะเออช่าง
ช่างทองตัด
อื
<laughs> ใส่แล้วใส่
ม
แต่ว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสายเป็นสายหนังแบบที่พัดพูดไม่ได้เลยนะบางรุ่นมันเชื่อมติดกับตัวเรือนเลย
เลย ไม่ได้นะ ตัวเก่าๆไม่ได้ตัวเก่าๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นทองแล้วก็ต้องเป็นสายทอง
มันก็จะมีรุ่นที่มันตั้งใจทำเพื่อเป็นสายหนังก็จะมีลักออกมาหน่อยหนึ่ง
เป็นสายหนังและสายทอง ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ก็จะเป็นจึ๊บออกมา
ถ้าเป็นสายทองก็จะมีแต่หัว
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
คือถ้าซื้อแล้วกลัวมีปัญหาเนี่ยก็ซื้อสายหนังไปเลย
อืมอืมอืมผมว่าสายหนังก็โอเคนะ
ต้องเลือก แล้วแล้วผมว่า
ใช่
Golden Ellipse ในยุคก่อนเนี่ยในยุคประมาณ เก้าสิบ เนี่ยไซส์มันจะดีกว่า
ใช่
ยุคปัจจุบัน
อันใหม่หนาขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น
มันดูมันดูน่ารัก
เออมันดูน่ารักกว่ามันดูแบบเนี้ยบอยู่บนข้อแล้วมันดูแบบ
อ่ะมันดูแบบว่าอยู่บนข้อเนียบ
โอ้โห คุณชายมากอะไรอย่างเงี้ยเออคุณชายมาก
ใช่ อันนี้ก็ตะโกนหน่อย
คือสมัยก่อนผมเล่นนาฬิกาเวลาเจอนาฬิกาเล็กๆผมมองไม่เห็น
ทุกวันนี้ก็มองไม่เห็นใหญ่แค่ไหนก็มองไม่
ทุกวันนี้ใหญ่ขนาดก็มองไม่เห็นแต่ตอนนี้ใส่นาฬิกาเล็กได้แล้ว
<laughs> เพราะว่าค่าเท่ากัน
แล้วก็รู้สึกว่า proportion มันสวยกว่าด้วย
ค่าเท่ากันเนี่ย
ใช่ค่าเท่ากันใช่
ก็เลยมองไม่เห็น
เออแต่นั่นแหละผมว่านาฬิกาวินเทจมันก็มีเสน่ห์นะครับไว้ไว้เผื่อมีโอกาสอีกสักหลายๆ
อืม
อี พี เดี๋ยวเอามานะครับถ้าอ่าตากล้องตากล้องตากล้องบอกอ่า
เนี่ยวินเทจต้องคนนี้เลย
นี่นี่นี่วันนี้ก็เอามา
แบตจะหมดอีกแล้ว
แบตหมดอีกแล้วนะครับ
ด้วยใช่ไหมเอาแบบบอยแล้วเอาโอเค
แบตหมดนะครับก็ เราลากันไปก่อนนะครับด้วย
ไม่แต่จริงๆเนี่ยเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะ คือเวลาจะให้มันตัดมึงพวกมึงจบกันสักที
พอแล้ว
แบตหมด
แบตหมด
เหนื่อย
ครับผมก็ F1 นะครับ Brad Pitt นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่หนุ่ยกันด้วยนะครับผมแล้วก็พี่เล็กแล้วก็พี่นิดด้วยนะครับ
เออโอเค ได้ครับ ครับผม
เจอกันใหม่ปีหน้าอยากให้คุยเรื่องอะไรพิมพ์ไว้ด้านล่างครับบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ